สวัสดีจ้า เดินกลับจ้า ปุ๊กมาดูข้าวแล้วปุ๊กก็กลุ้มใจ มันหญ้าเยอะ ถ้าว่าเป็นข้าวหมดอย่างนี้นะ สวยเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวถ้าตัดใบข้าว ตัดใบข้าว มันก็อาจจะดูดีขึ้นนะคะ น้องยังเป็นคนฮักอยู่บ่ ร้องเพลงอีกแล้ว ร้องได้เพลงเดียว ที่ทำที่สอ ก็มันค้างคาใจ ตอนนี้น้องเธอ ถูกอ้ายทิ้งแล้วไป บอกกันแน่ได้ไหม เต็มใจสิรับฟัง หากบ่เหลือความฮักให้กัน สิบ่ปิดกั้น น้องสิยอมเปิดทาง ให้ไปฮักเขา อย่างที่เจ้าคาดหวัง ไปอยู่ฝั่งทางฮักใหม่ของเจ้า น้องบ่อยากกลายเป็นคนผิด ที่ไปกีดไปขวางทางฮักของอ้ายกับเขา เมื่อไหนก่อนนี้บ่มีที่ยืนในใจของเจ้า ขอทำหน้าที่แฟนเก่า อย่าให้เฮารู้สึกผิดหลาย หากบ่เหลือความฮักให้กัน สิบ่กีดกัน น้องสิยอมเปิดทาง ให้ไปฮักเขา อย่างที่เจ้าคาดหวัง บ่อยู่ฝั่งทางฮักใหม่ของเจ้า น้องบ่อยากกลายเป็นคนผิด ที่ไปกีดไปขวางทางฮักของอ้ายกับเขา เมื่อไหนตอนนี้บ่มีที่ยืนในใจของเจ้า ขอทำหน้าที่แฟนเก่า อย่าให้เฮารู้สึกผิดหลาย โอ้ พ่อมึงรวย ไม่มีอะไรหรอก เปิดเล่น ใครตายตรงไหนวะ เปิดเล่น มีอะไรหรอก ขอโทษนะคะ ปุ๊กพูดจาไม่ดีนะคะ ขอโทษจริงๆจ้า ปุ๊กพูดจาไม่ค่อยเพราะนะคะ แต่ปุ๊กก็รู้กาลเทศะนะจ๊ะ สมควรพูดกับใครนะคะ น้องยังเป็นคนฮักอยู่บ่ ที่ทำที่สอ ก็มันค้างคาใจ ตอนนี้น้องถึกอ้ายทิ้งแล้วไป บอกกันหน่อยได้ไหม เต็มใจสิรับฟัง หากบ่เหลือความฮักให้กัน สิบ่กีดกัน น้องสิยอมเปิดทาง ให้ไปฮักเขา อย่างที่เจ้าคาดหวัง ไปอยู่ฝั่งทางฮักใหม่ของเจ้า น้องบ่อยากกลายเป็นคนผิด ที่ไปกีดไปขวางทางฮักของอ้ายกับเขา โอ้ เสียงแห้ง กินน้ำก่อน โอ้ เก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะคะ เก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะจ๊ะ ไม่รู้งวดหน้าปุ๊กจะได้ทำนาหรือเปล่านะจ๊ะ เก็บไว้ เก็บไว้ จะยกให้สวนแล้วจ้า เราก็จะยกให้สวนเขาไปนะคะ เซ้งให้สวนเขาไป เพราะมันไม่ใช่ที่ของเรา ปุ๊กเช่าเขาทำนะคะ ถ้าปุ๊กรวยมีที่ปานนี้นะคะ ปุ๊กคงไม่ได้อยู่โสดนะจ๊ะ <laughs> คงมีคนมาตอม มารุมกันเพียบเลยนะจ๊ะ แต่ปุ๊กก็เสียดายบรรยากาศนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสวน สวนหมดเลย ปุ๊กก็จะมาถ่ายทำได้หรือเปล่าเนาะสวน แต่เขาก็รู้จักกับพ่อนะคะ คนทำสวน ตรงนี้จากทุ่งนาก็จะกลายเป็นสวนผัก โห ทำเยอะนะเนี่ย ทำไหวเหรอสวนผัก นู่นเพียบเลย ตรงนี้เขาขายยกแปลงนะคะ ขายยกแปลง มีใครสนใจติดต่อไหมเอ่ย เขาขายยกแปลงนะจ๊ะ มีใครสนใจติดต่อไหมเอ่ย นายหน้า นายหน้า มีใครสนใจไหมคะ มีใครสนใจไหมจ๊ะ ทั้งหมดนี่ยกแปลงนะคะ 120 ล้านจ้า มีใครสนใจไหมจ๊ะ บ้านปุ๊กแต่ก่อนนะ ก็มีที่อยู่หรอก แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนมันโกงกัน ญาติพี่น้องโกงกันนะคะ ก็เหลือไม่เท่าไหร่หรอกบ้านปุ๊ก โดนญาติโกง ญาติแท้ๆ โกง โกงก็เอาไป อยากได้ก็เอาไป หู ทำสวน เขาจะทำไหวหรือวะเนี่ย กี่เจ้าเนี่ย <laughs> Google ไม่มาเหงาจังเลยอะ Google ไม่มาเหงาจัง เก็บบรรยากาศไว้นะคะ สวยๆ เสียดายมากเลยอะ เสียดายมากเลย เจ้าของเขาก็ไม่อยากให้พ่อเลิกนะคะ แต่พ่อบอกว่าสู้ต้นทุนการทำนาไม่ไหว มันสูงปรี๊ด ทุกวันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ สูงปรี๊ด เอา ค่ะ ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ